เอาไปสามแบงค์ จะเอาแบงค์บนหรือแบงค์ล่าง ถ้าเอาถ้าเอาแบงค์ล่างก็ให้พ่อแบงค์บน ถ้าเอาแบงค์บนก็ให้พ่อแบงค์ล่าง
เออหาแม่ไม่ล่างบนไม่พอ
<laughs> เอาบนไปให้พ่อ เอาล่างไปให้แม่
ไม่ค่อยมา อะไรยังไม่ค่อย
หักหักค่าหัวคิวพร้อม
เอาค่าเลยไหมค่าก็จับป้าหมู่บ้านลอยเต้า
อีหยัง
ที่เจ้าอีดิวนี่
เขาก็เติมน้ำมันใส่มอไซค์นั่นดิ
<laughs> คอยเติมอ่าหักค่าเติมน้ำมันก็ค่ามีเหลือง
ที่เป็นตลาดดิไปอันนั้นดิ แต่ไปซื้อมือหมุนข้างประตูรถใส่ไปให้มันเกตหมู่บ้านนี่มันแรง มือหมุน
อันนี้หักค่าอ่าเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์
บ่แบ่งไม่ค่อยแบ่งไม่ค่อย
<laughs>
บ่ว่าผู้นั้นแบ่ง
เดี๋ยว
อ้าเจ้าสิเอาผู้เดียวผู้ใดดอก
บ้าไปซื้อพันเขาพันหนามอยู่
ต้องเขาเอาไปยังไม่ค่อย
หักค่าน้ำมันมื้อเช้ากับค่ามีเหลืองเอามา <laughs> บุญนะ เอาค่าน้ำค่ามีเหลืองนะ
ลงทุนน้ำกัน
โอ้โหลงทุนทำกันไม่ได้ใช้กำไร <laughs> คือบอแบง
จากกำไรจะอยู่ไหน
<laughs> เด็กเสิร์ฟ
โอ้ขอบคุณครับ
เด็กเสิร์ฟเอาไป ไปได้เปิดเทอมมือแรก บ่ได้เรียนเลย เขาเห็นคือหยัง เขาเห็นหยัง เบอร์ ดอกโป้งอะไรอ่ะกี่ขาวก็แมงเนาะ เด็ก
หมูแดดเดียว
เด็กเสิร์ฟ
อหย่าง
ฮะ เอาเป็นเด็กเสิร์ฟก็ต้องมีติปเนาะ
เอาไว้เลย
ฮะ เด็กเด็กเสิร์ฟ <laughs> อันนี้เด็กเสิร์ฟจากอเมริกา
ดู
เป็นไงมาไกลบ่
คือมาไก่ฮะ
โอ้ยบ่ว่าเด้ อันนั้นผู้ผู้ผู้ซอยเซฟก็สิก็ได้หลายกันจักหน่อย ตามตามตำแหน่งเด้ <laughs> เอามันคือเปียก นี่จ้าอุ้ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่จ้า
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยนี่จ้า
โอ้ย
ทั้งหมดเลยจ้า
เหรออุ้ยขอบคุณค่ะ ผู้รักจัง
นั่งอยู่หน้าบ้าน นั่งอยู่หน้าบ้านก็สิให้ ให้ค่ายาสูบ ให้ค่ายาสูบบ้างป่ะ เมื่อนี้ มันเป็นเงินเดือนเป็นเงินอาทิตย์ ไว้ให้มันซื้อยาสูบ ผู้เฒ่า สองร้อยก็พออาทิตย์ละสองร้อยเท่านั้นละ เงินเดือนผู้เฒ่าก็ออกแล้วมันก็จะไปขอ เงินเดือนผู้เฒ่าออกแล้วบ่ โอ้ คือบอกเดี๋ยวคือคือบอกออกเอามายืมแน่
ไม่พอที่เรียนมือในมือไม่พอที่
ฮะ เอามายืมแน่เงินเดือนผู้เฒ่า เอาเอาไป ซื้อยาสูบ สองหมื่นบ่ได้หั่นน่ะ ฮอดสิ้นปีเด้อ อุ้ม ซื้อขนมปะ ซื้อขนมปะ ไป เร็วเร็วเร็วมาเอาเงินเร็วมาเอาเงินเร็ว มาเอาเงิน
เริ่มเร็ว
เอาอยู่บ่ เอาวะ อุ้ยไม่ว่าสั่นมาเอาให้เร็ว ให้เร็ว เออของของผิงนี่ล่ะเอามาเร็วเอาวะ ของผิง ของดามาเอาเร็วเร็ว เร็วเอาอยู่บ่ ไผ
โอ้เห็นอันนั้นที่เห็น อุ้ย
โอ้ไผอุ้ยบ่
อุ้ย
อันนี้เอาขนมเอาเงินเร็วเร็วเร็วซื้อนมเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 แล้วคนสวยไปไป
บ่เอาดอก
อุ้ยไม่ว่าสั่นโอ้คือยิง
มันใหญ่โพดว่าซั่น
คือยิงแท้เอา เอาซื้อขนมมา
เอาใบน้อยๆว่าซั่น
จ้าก่อน
เอาใบ
คือว่าไม่คัน
เอาใบน้อยๆว่าซั่น
เอิญเอิญผิงก่อน ผิงจ๋า
เออเบิ่นเอิ้นเอิ้นก่อนเอิ้นก่อน
เอามา เอิญผิงจ๋าก่อน ผิงจ๋าวิยิ้มหวาน
บอกมันเพิ่นเอา
นี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาขึ้นให้เพิ่นเด้อนี่เด้อ
่ เนี่ยเอาไปรถไปใส่ซื้อขนมเอาไปโรงเรียนมืออื่นเด้อ
ทุจ้าทุจ้าลูกทุจ้ากันจ้าเออจ้ากัน
จ้าจ้าไปไป เออ รถ
เออเออ
รถตกใส่ ตกใส่ นี่บ่โอ้ รถโจกบ่คันใหญ่บ่
จ้ากันลูกจ้ากันทุจ้ากันทุจ้างาม
เอาไปเอาไปโรงเรียนมืออื่นเด้อมืออื่นโรงเรียนมือแรกบ่
ทุจ้างามเด้อจ้างามงามเด้ออืมไปมือแรกมือแรกมืออื่น
ไปโรงเรียนไปไปไปซื้อขนมมืออื่นเด้อ โอ้ขาค่าขาค่าอุ้ย
เดินค่า เอ้ยนั่งนั่ง
เฮ้ย เอาบายบายก่อนบายบาย ไงนั่ง เอาบายบายก่อนเร็ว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  ฮะ ไปเบิ่งสิงโตอยู่บ่ ไปเบิ่งอยู่สิงโตนั่น เอารถหยัง รถไฟน่ะ รถไฟ ไผล่ะ ขี่รถอยู่บ่
เรื่องยังสีเสียงนะ
ไผบายบายก่อนบายบาย
เอา เสีย
เอาให้ยายเก็บไว้เด้อให้ยายเก็บไว้เด้อ
มันเสียมันเสียกันเนาะถูกไหมมากันเออ
เดี๋ยว
เอาไว้ไป
เก่งเถอะว่าไปโรงเรียนมื้ออื่นเด้อ
ไปไปเรียนมืออื่นเนาะ คู่เนาะ แน่
<laughs>
อย่าว่าเสียลูก้
เฮ ย ไผนั่นไผ
เจ้าเจ้าเอื้อยเอื้อย
นักเรียนตัวนั้น
เอื้อยเอื้อยเอื้อย
นักเรียนเออมื้ออื่นมื้ออื่นอุ้มก็ไปโรงเรียนเด้อ ฮะไผมีจักคนน่ะนับเบิ่งกันน่ะ นับเบิ่งดูมีจักคนหนึ่งสองสามอยู่บ่ หนึ่งสองวันทูทีเร็ว
อืม
ฮะไผก็ ไผไผ ฮะ ไผ
อีโอไม่ได้เรียนพละ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ย <laughs> อ่าบ่ธรรมดาเด้ได้เงินก็สิมาออกหม้อหุงข้าวใหม่ตัวบาดนี้ อุ้ยผู้ชายรุมล้อม <laughs> คอยถ่ายทั้งรถพี่น้อง <laughs> เป็นน่ะผู้ชายรุมล้อมย่าๆเลยพยายามมาซื้อหม้อหุงข้าวนะคะ ตอนแรกว่าสิซื้อโต๊ะพี่น้องโต๊ะเสริมให้คนนั่ง แต่ว่าเอาหม้อหุงข้าวซะก่อน เพราะช่วงนี้เด็กเปิดเทอมนะคะ เด็กน้อยเปิดเทอมพร้อมกัน กระจกรถข่อยก็บ่ทันซ่อมขับยากยากพี่น้องอันตรายอีหลีแต่ว่ากระจกก็สั่งมาแล้วล่ะสิมาซ่อมอยู่สวัสดีทุกคนนะคะพยายามมาซื้อหม้อหุงข้าวอันมันจั่งบ่ได้หุงดูนะคะก็เลยว่าสิมาเบิ่งหม้อหุงข้าวที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อโต๊ะว่าซั้นอันโต๊ะเสริมนั่งหั้นนะแล้วก็ก็นั่งคุยกันนะครับ วันนี้ว่าจะเทปูนเทอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเข้าหน้าหนาวเอ้ยไม่ <laughs> แล้วเข้าหน้าฝนมันหม้องหน้าร้านมันเป็นอันอิหยังก่อนล่ะมันเป็นปูนเป็นหยังอยู่หั้นแล้วก็ว่าสิอั่นขายไปจัก อันนี้เดือนสองเดือนก็จะสิเฮ็ดไอ้มุงหลังคาเพราะว่าฝนมันสาดหาลูกค้ามาบ่มีหม้องนั่งมันเปียกนะคะแล้วก็ว่าสิวางแผนกันเว้าถึงเรื่องว่าแก้การการแก้ปัญหาอ่าเครื่องปรุงแต่ละโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยจั่งซี้นะว่าสิเฮ็ดเป็นหม้องปรุงหม้องเดียวเลยแบบจั่งบ่ได้เติมดูนะจ๊ะเฮ็ดเป็นหม้องปรุงแบบเครื่องปรุงอ่าจุดจุดเดียวเลยอิหยังประมาณนั้นนะก็นั่งคุยกันก็พยายามพัฒนาร้านไปเรื่อยๆพี่น้องพยายามสิ่งใดที่มันอั่นอำนวยความสะดวกให้แก่แม่ค้ากับลูกค้าก็จะเฮ็ดนะคะก็นั่งคุยกันก็ปรึกษากันว่าเออมีหม้องใดที่มันบกพร่อง บกพร่องอ่าหรือว่ามีหม้องใดที่มันต้องแก้ไขอำนวยความสะดวกให้แก่อ่าลูกค้าบ่อิหยังจั่งซี้นะแต่ว่าเรื่องช้าเรื่องอันท่าอาหารโดนนี่ก็คือมันแก้บ่ได้พี่น้อง อันก็มีกันอยู่ส่ำนั้นมีก็มีน้ามีผิงมีแม่มีพ่อเออบางเทื่อแป้งแบงค์มาซอยจั่งซี้มันได้ส่ำนั้นอีหลีพี่น้องบางเทื่อลูกค้ามันมาพร้อมกันนะจ๊ะบางทีลูกค้ามาพร้อมกันถ้ามาเรื่อยๆจั่งซี้ก็สิได้เร็วอยู่บางคนได้เร็วนี่ตกใจนะคะลูกค้าเออบางคนช้านี่ก็บ่เขาจะบ่โกรธดอกคิดว่าเขาเจ้าชินแล้วแต่ถ้ามื้อใดได้เร็วนี่เขาสิท้วงทันทีเลยเดะลูกค้านี่เออนี่ก็รอยาย่าพาเพิ่นมาช้อปปิ้งจ่ายเองนะจ๊ะจ่ายเองจ้าถึงใจบ่เมื่อกี้ที่จริงตอนแรกไปร้านไปร้านก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่ามันมันใหญ่เกินไปยาย่าเขาบอกว่ามันใหญ่เกินไปถ้าใบใหญ่เนี่ยมันก็แพงอ่าเพิ่นมันสิเกินงบเพิ่นบ่จักล่ะเบิ่งทรงแล้วเพิ่นน่ะโอ้ ลูกค้าบริการดี โอ้ยข้อยสิมาซื้อลำโพงอยู่ อยากมีลำโพงสักอันอยู่นะคะ เอาไว้ฟังเพลง เป็นคนที่ชอบฟังเพลงเวลาล้างถ้วย เวลาทำอะไรก็แล้วแต่มักฟังเพลงสิมาซื้อสิมาเบิ่งลำโพงสิเบิ่งไมค์พร้อมข้อยสิร้องเพลงบัดนี้ มักมักมักอำเภอเลิงนกทาเดี๋ยวจะมีเอ่อมันสิมีงานบุญบั้งไฟพี่น้องนี่คือถ้าใครผ่านมาแถวนี้นี่คือสัญลักษณ์ของเลิงนกทาเด้อนี่เห็นบ่นี่มาแล้วแสดงว่าได้แล้วนะคะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเพื่อนเพื่อนยางบึบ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 มาแล้วมาแล้วโอ้ได้ใส่ได้เนาะไอ้เนาะอืมโอ้สุดใจเลยมาห้าลิตรจักบาทละแม่
สองพันแปด
สองพันแปดถูกหรือแพง ก็ไม่รู้สินะดิ
ที่ มันก็ราคานี่แหละ
ประมาณนี้เนาะซ้ำกันกับโตอยู่เฮือนบ่
อันนี้เงินเออ
อ๋อ
พอดีแล้วตังค์ได้มาก็ดี
<laughs> ไปตลาดบ่นี่
ไป
เรื่องใหม่บ่
ขอบคุณเด้อลินดาเด้อแต่หมองเขาอันนึง
<laughs> โอเค บายบาย